สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของอาจารย์ศิลาใน EP ที่ 3 นะครับ สืบเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ เราก็จะพูด ถึงชะตาคนเกิดปีชวดนะครับ ทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ตกปางเมื่อพญาสัตลุง ถูกเขานำไปประหาร ท่านว่าไม่ดีมักทุกข์ร้อนใจแต่รูปงาม วันจันทร์ ตกปางเมื่อนาง12ถูกนางยักษ์หาเรื่องควักในตา จะได้รับความลำบากในการประกอบอาชีพ จะมีบุตรมากสบายเมื่อแก่ วันอังคารตกปางท้าวมหายักษ์ นำเอาพญาสัตลุงไปกักขังไว้ มักจะได้รับความยุ่งยากใจเพราะญาติมิตรบริวาร วันพุธ ตกปางเมื่อท้าวมหายักษ์นำเอาพญาสัตลุงไปฆ่า เสียมักเป็นคนคิดมากมีความทุกข์ใจอยู่เสมอมิสู้ดี วันพฤหัสตกปางเมื่อเทวดาลงมาชุบชีวิตสัตลุงให้ฟื้นคืนชีวิตใหม่ ท่านว่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีผู้ชุบเลี้ยง ทำกิจการใดๆก็ราบรื่นดีนักแล วันศุกร์ตกปางเมื่อเทวดาเสกอาหารทิพย์มาทำขวัญใบสี ให้พญาสัตลุง ท่านว่าจะเป็นคนมีเกียรติยศชื่อเสียง ดีนักแล วันเสาร์ตกปางเมื่อพญาสัตลุง ได้เดินทางไปครองเมือง ท่านว่าจะลำบากเมื่อน้อยและเจริญก้าวหน้าเมื่อใหญ่ ดีนักแล <coughs> ลักษณะวันในเดือนต่างๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีชวด ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ หรือเกิดเดือน 5 เดือน 11 นักได้แก่ เทวดาขี่หนู ท่านว่าผู้นั้นจะมีสติ ปัญญาปฏิภาณไหวพริบทันคน มักไม่เสียเปรียบผู้ใดทำกิจการอะไรพร้อมไปด้วยเหตุผล รู้รักษาตัวรอดแต่มักจะมีความคิดไม่ลงรอยกับคู่ครองของตนเองนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ หรือเกิดเดือน 6 เดือน 12 ได้แก่ เทวดาขี่เรือ กันยา ท่านว่าผู้นั้นทำราชการก้าวหน้าได้ยศ ถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง ถ้าทำการค้าขายทางเรือ ทางนี้จะมีผลกำไรงาม ธุรกิจติดต่อการค้าต่างจังหวัด ต่างแดนจะมีชื่อเสียงร่ำรวยมาก ธุรกิจติดต่อทางบกไม่สู้ดี นะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารหรือเกิดเดือน 7 เดือน 1 หญิงขี่โค ท่านว่า ผู้นั้นจะไม่สู้เป็นตัวของตัวเอง ต้องตกที่นั่งคติที่ว่างานคือเงินเงินคืองาน สิ่งที่จะได้มาโดยไม่เหน็ดเหนื่อยแบบลาภลอยนั้น ยากมากแต่มีนิสัยใจคอบึกบึนยิ้มยากไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้ใด สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธหรือเดือน 8 หรือเดือนยี่เดือนที่ 2 นะครับ ได้แก่หญิง อยู่กับเหย้า เฝ้ากับเรือน <coughs> ท่านว่าผู้นั้น จะ มั่งมีทรัพย์สินเงินทองทำราชการก้าวหน้ามีผู้สนับสนุนให้เป็นใหญ่ เพื่อนฝูงทั้งปวงจะมีคู่ครองที่มียศ มีตำแหน่งสูงเกียรติเป็นคนเจรจาไพเราะเรียบร้อยเป็นที่รักของคนทั่วไป สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส หรือเกิดเดือนที่ 9 และเดือนที่ 3 ได้แก่คนตำข้าว ท่านว่าผู้นั้นจะตกระกำลำบากทั้งกายและใจ วิถีชีวิตไม่ราบรื่น ต้องตรากตรำต่อการทำงานหาเลี้ยงชีพมักจะถูกชักชวนไปในทางมิจฉาชีพเงินทองของใช้ที่ได้มามักเก็บงำไว้ไม่อยู่เร่ร่อนพเนจรไปโน่นมานี่อยู่เสมอ สำหรับท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเกิดเดือน 10หรือและเดือน 4 ได้แก่เทวดา ขี่พญานาค ท่านว่าผู้นั้นจะเป็นคนใจคอโหดร้าย ใจน้อยโกรธง่ายหายเร็วไม่สู้จะเอาเพื่อนฝูงชอบท่องเที่ยวไปคนเดียวเผชิญอุปสรรคและความเดือดร้อนยุ่งยากใจอยู่เสมอ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการทำนายพยากรณ์ในลักษณะวันของ คนเกิดปีชวดนะครับ แล้ววันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ